อะไรคะตัวเสริมเนี่ย
มันเพื่อที่จะเลี่ยงอุปสรรคในในการทำงาน ผมก็มีตัวเสริมที่เป็น มีสารสกัดจากธรรมชาติ อย่างแรกคือเราจะหาพวกนี้แล้ว
อืม
ต้องเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันมันกินแล้วแล้วมาจากธรรมชาติ
มันต้องดีกับร่างกาย
มันต้องดีกับร่างกายฮะใช่เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ก็ดีครับ
อือหือ
ผมเจอตัวเสริมที่ชื่อ Beta X
เบต้า X อยู่บนโต๊ะของเรานะขอดูหน่อยสิ
Beta X อ่าใช่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้พอดีเลย
เบต้า X เลยนะ
อือหือ
ใช่ครับ
ตัวนี้มันพิเศษยังไงแมท
ก็มีสารสกัดจากไม่ว่าจะเป็นกระชายขาวนะฮะขิง
อืม
จ้ะ
หรือว่าบรอกโคลีแล้วก็ส่วนอื่นๆอีกประมาณ สิบห้า ชนิด
โอ้โห
จ้ะ
เพราะฉะนั้นก็ก็ฟังดูแล้วเออก็น่าสนใจตรงนี้เพราะว่า
อืม
อืม
ธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวนะแล้วไอการกินกระชายเนี่ยมันหนึ่งอันนี้พี่ไม่เคยกินมันมันกินได้ทุกวันเลยเหรอกระชายขาวเลยเนี่ย
เป็น เออ จริงๆมัน จริงๆมันเพื่อสุขภาพเนอะมันเป็นสมุนไพรเนอะใช่ไหมเออ
คือ เพื่อสุขภาพ ใช่มันเป็นสมัยคือธรรมชาติยังไงมันก็มันมันดีอยู่แล้วแหละฮะพวกนี้แต่ว่าเราจะไปกินกระชายขาวแบบว่าแบบนี้เราจะกินกินบรอกโคลี
ก็ดีก็ยังคิดอยู่อ่ะ
อ่ะ
เยอะๆเราจะกินขิงก็มาก็ไม่ใช่
เป็นไปไม่ได้อ่ะแต่อันนี้เห็นบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติรวมกับแบบสิบห้าชนิดแล้วใส่อยู่ในเม็ดแคปซูลแค่นั้นเลยใช่ไหมเป็นเม็ดแคปซูลกินง่ายๆเลยใช่ปะ
ใช่ เป็นแมท ใช่อยู่ อาจอยู่ในนั้นนะฮะคือคือ
กินวันละกี่เม็ดอ่ะ
คือไม่ใช่ยาคือกินวันละสองเม็ดนะฮะ
วันละสองเม็ด
จะกินตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ก็ได้หมดนะครับผมก็จะทำให้ร่างกายของเราผมกินแล้วรู้สึกดี
อืมอืม
อ่ะแล้วอย่างถ้า
อืม
เอาง่ายคือ
คนไม่มีปัญหาแล้วอยากจะแบบว่าช่วยเขาเรียกว่าหาตัวช่วยที่ช่วยดูแลตัวเองให้แบบแข็งแรงอย่างเงี้ยสามารถไหมคะ
อืม
คือผมว่าด้วยด้วยพื้นฐานของอาหารเสริมอะเสริมใครก็ดีเสริมใครก็ได้
อืม
อ่า
ก็คือมันมันมันโอเคหมดอยู่แล้วแหละพวกนี้เพราะฉะนั้นเราก็นี่แหละฮะผมว่ามันกินแล้วก็ก็รู้สึกดีกับร่างกายแล้วแล้วแล้ว
แม้แต่ก่อนแมทตื่นคือตื่นมาแล้วก็ทานสองเม็ดเลยแค่นั้นเองก่อนอาหารเช้าหรือหลังอาหารเช้า
ก็ได้แต่ อ่าจริงๆแล้วหลังก็ได้แต่แต่ส่วนตัวผมชอบก่อนนอนเพราะว่ามันจะจำง่าย
อืม ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่านี่คืออาหารเสริมไม่ใช่ยานะพูดก่อนนะนี่คืออาหารเสริมช่วยร่างกายแต่มันไม่ใช่ยา
จะจำง่าย ใช่ ครับ
นอกเหนือจากคุณแมทแล้วพอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเบต้าเอ็กซ์มันดีกับเราเนี่ย
มีมี
ส่งต่อให้ค่อยคนข้างๆไหม
ส่งต่อส่งต่อคือมีคนถามเยอะพอเขาเห็นเห็นผมอยู่กับผลิตภัณฑ์ Beta X เนี่ยคือก็มีคนถามมาเยอะ
อืม
inbox มาเยอะมาก message มาเขาก็ถามว่ากินแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างผมก็บอกว่าคือส่วนตัวนะผมก็ไม่รู้คนอื่นกินแล้วแล้วเป็นยังไงหรือความรู้สึกรู้สึกจะเป็นยังไงแต่ของผมอะรู้สึกว่ากินแล้วดีแล้วแล้ว
อืม
เออ
สิ่งที่ดีก็คือ Beta X เนี่ยเขาจะมีระบบ ซี อาร์ เอ็ม คือ Customer
คืออะไรอ่ะ
Customer Relation Management จะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าเกี่ยวกับสุขภาพคือสามารถติดต่อเข้าไปแล้วก็ปรึกษาได้ตลอดเวลาเขาก็
เออ อา
อืม
จะให้คำแนะนำที่ดีซึ่งซึ่งบริการตรงนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมี
เขาเรียกว่าซื้อเขาเรียกว่าซื้อใจลูกค้าเฮ้ย
ไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำเนาะ
ใช่
พี่ถามแต่เพราะด้วยความที่รู้จักกันมานานมาก
จ้ะ
ฮะ
แซม manager อยู่อะมาป่ะวันนี้
มามา
สมัยก่อนพี่จำได้เขาเขาสูบบุหรี่เยอะใช่ป่ะเคยส่งเบต้าเอ็กซ์ให้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่รู้ไม่รู้ยังนั่นอยู่แต่ว่า
เขาเคยส่งเบต้าเอ็กซ์ให้แซม
เขากินนะเขากินอยู่เขากินอยู่ใช่ครับ
เหรอ แล้วเขาเขาดีขึ้นไหม
อืม
ผมว่าโดยโดยรวมความรู้สึกเขาก็ดีขึ้นเหมือนกัน
อืมอืม
ผมว่าความรู้สึกเขาได้
อืม
อืม
ด้วยด้วยพื้นฐานที่มัน แค่ สอง เม็ดอะต่อวันอะมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยากเลยจำ
อืม
อ่า
ง่ายก่อนนอนอะง่ายสุดแล้วแหละ
แสดงว่าพอได้ตัวนี้มาเป็นตัวช่วยเสริมเนี่ยพวกอาการภูมิแพ้ต่างๆที่ที่แมทเคยเป็นอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นเวลาที่เราไปทำงานไม่ไม่ได้เป็นผลต่อการทำงานอีกต่อไปถูกไหม
อืม ผมว่าในในช่วงที่เราดูแลตัวเองดูแลสุขภาพมากขึ้นอ่ะภูมิภูมิแพ้มันก็ดีขึ้นด้วย
ภูมิแพ้ดีขึ้นด้วย
ใช่ครับในในช่วงนั้นแต่ว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นแมท
เบต้า เอ็กซ์ หรืออะไรหรือเปล่านะแต่ว่าผมว่าโดยอาจจะเป็นอยู่ในในช่วงหนึ่งที่เราเราทานไปด้วย